สวัสดีวัยรุ่นทุกคนผมปายครับ ฮัลโหลอุ้ย ตกใจอะไร อุ้ย ไว้วนอีกรอบนึงอาจจะได้เวียนเทียนอ่ะ
ไปเข้ากรงเข้ากรง
เอาล่ะเข้าสู่คอนเทนต์ซีซั่นสี่กันดีกว่า คลิปปืนซีซั่นสี่น่าจะอัพระหว่างปืนใหม่ซีซั่นสี่แล้วก็ปืน Aftermarket Part ที่ถ่ายไว้แล้ว แต่เดี๋ยวซีซั่นสี่ขอเป็นปืน submachine gun ก่อนเลยละกัน submachine gun ที่เข้ามาใหม่ซีซั่นสี่นั่นก็คือ Superi 46 หรือชื่อจริงก็คือ CMMG MkG คือโมเดลปืนเนี่ยมันมีหลายกระสุน ปกติ SMG ภาคนี้มันจะมีบางปืนที่ยิง สี่ นัดตายกับยิง ห้า นัดตายใช่ปะ Superi 46 เป็นปืน SMG ที่ขั้นต่ำยิง สี่ นัดตาย และตอนนี้มันกลายเป็นปืน SMG ที่ยิง สี่ นัดตาย โดยรวมดีที่สุดละ ถ้า SMG ที่มันยิง สี่ นัดตายหลักๆ นะ Striker แล้วก็ ดับเบิลยู เอส พี ไนน์ ที่ผมบอกว่ามันเป็นปืนสี่นัดตายที่ดีที่สุดนะตอนนี้ตรงไหนรู้ป่ะ เรื่อง ที ที เค ปืนนี้อ่ะถ้าเทียบระหว่าง SMG สาม ปืนที่ยิงสี่นัดตาย ปืนเนี่ยยิงไวสุดนะเพราะว่าปืนนี้ ที ที เค อยู่ที่ สองร้อยเจ็ดสิบ millisecond ส่วนเรื่อง Damage Range ถึง Striker แล้วก็ ดับเบิลยู เอส พี ไนน์ จะดีกว่า แต่ทีนี้เนี่ย ถ้าระยะ สี่สิบ เมตร ปืนนี้ยังยิงตายไวกว่า เพราะถ้าเทียบระหว่างไอ้สองปืนที่เหลือเนี่ย ที ที เค ห้าร้อย แล้วนะ แล้วตัดกลับมาที่ Superi 46 ปืนเนี่ยยัง ที ที เค อยู่ที่ สามร้อยหกสิบ millisecond อยู่ แต่ว่าเรื่อง Damage Range ถ้าเทียบกับ SMG ปืนอื่นๆ ที่ไม่ใช่แค่ปืนที่ยิงสี่นัดตาย ก็ยังถือว่าใช้ได้อยู่ ส่วนเรื่องอื่นๆ อย่างเช่น reload ถือว่า reload ไวนะ และ Aim Walking Movement Speed Base มันอะไวที่สุดในบรรดา submachine gun ทุกปืนแล้ว ถ้าปืนนี้พูดว่าเป็นปืนไฮบริดระหว่าง เอ อาร์ กับ SMG ได้ไหม ก็ก้ำก้ำกึ่งกึ่งส่วน recoil ปืนนี้ก็คุมง่ายอยู่ถึงจะดีดออกขวาหน่อยนึง แล้วก็มีสะบัดนิดนึง แต่พอลองคุมก็ยังพอคุมได้ ไม่ได้แบบว่าหนักหนาสาหัสอะไรมาก เอาล่ะ ส่วนเซตปืนของปืนนี้มี สอง เซต เซตแรกก็คือเซต all around แล้วก็เซตสองนั่นคือเซตเน้น damage range แล้วก็ recoil control มาก่อนหาห้องเหมือนเดิมเล่นของเล่นของ Interstellar ตีบวก แล้วก็หน้าโกดเพิ่มฮวงจุ้ยไปนี่แหละ เอาล่ะซีซั่นสี่ครึ่งหลังของเกมละ ได้เวลาเปลี่ยนชื่อ clan กันบ้างดีกว่า เราอยู่กับ Weekly มา สามซีซั่นแล้วนะฮะได้เวลาเปลี่ยนกันสักที ช่วงนี้เพลงที่ฟังแล้วติดหู นึกออกป่ะนึกออกป่ะนึกออกป่ะเพลงอะไร ถ้านึกไม่ออกมาดูชื่อ clan กันนะซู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 เปอร์โนวาโนวา Can't stop Hyper Stella นอกจากท่อนซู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 เปอร์โนวาติดหูยังยังไม่พอเว้ย ยังมีท่อนสักนึนเธอก็ว่าโอโอเอะคอสเกะคอชกะโอโอเอะ aespa ผมมีน้องหนาวอยู่ในใจอยู่แล้วนะฮะถึง charisma ของพี่หน้าจะมากแค่ไหนแต่ในใจตอนนี้ผมก็ยังมีน้องหนาวโนหนึ่งอยู่ดีอ่า Domination โห บรรยากาศ map ญี่ปุ่น ญี่ปุ่น โอเคมาเดี๋ยว test recoil กันก่อน test แบบไม่คุมก่อนนะ แล้วก็แบบคุม Pattern Recoil อย่างที่ผมบอกตั้งแต่ตอนต้นเลย มันจะดีดออกไปทางขวาแล้วก็มีสะบัดนิดหน่อยซ้ายขวาซ้ายขวาซ้ายขวาอย่างนี้ แต่พอคุมมันก็ยังพอคุมได้ ถึง damage มันจะหนักก็จริง แต่ว่าเรื่อง recoil นี่ก็ไม่เป็นปัญหาเท่าไหร่ โอ้ยสไลด์มาเลยเหรอพ่อหนุ่ม อุ้ยไม่ตายไม่ตายต้องซ้ำต้องซ้ำเออนอนพอดี ข้างหน้ามีแน่ๆ prefire ไปก่อนหนึ่งกลุ่มไม่มีอีก ใครไม่มีก็บ้าแล้วอยู่นี่ เออ อุ้ยเหลือสามนัดทำไงดีกระสุนไม่มีด้วยใครก็ได้ไปเอา munition box ไม่ เอา แตกข้างหน้ามีข้างหน้ามี prefire ไปก่อน โดนด้วย นี่กระโดดไปก่อนอู้เจ็บอุ้ยไม่ทัน แตกวิว เอ้ยมันอยู่ในตึกมันอยู่ในตึก แตกหนึ่ง ไม่ตายโอ้โห ลังเลอีกแล้วไอ้บ้าเอ้ยข้างหลังข้างหลัง ไอ้ตัวนี้ป่ะที่มันยิงเราตะกี้เนี่ย อุ้ยสไนด้วย อุ้ยดีมันซาก อู้ออกมาสามตัว <laughs> ไม่รอด แตกสอง โอ้โหมีตัวซ้อนอีกตัว ดักดัก อุ้ย double kill สวยๆพนม มันก็สไลด์ชนมาเหมือนกัน โอ้สไลด์ผ่านมาพอดีเลย เฮ้ยมีตัวเดินผ่าน hip fire ไปก่อนอีกตัวอีกตัว ไม่ทันอีก ขอยิงปิดก่อนละกัน โหยสองตัวเองจะได้สามสิบตัวแล้วเอาละได้เวลาแต่งปืนกันเซตแรกอันนี้คือเซต all around ก็คือเน้นทุกอย่างเลยไม่ว่าจะเป็น mobility handling recoil control แล้วก็ damage range เอาละหน้าตามันก็จะประมาณนี้เซตแรกมีแค่เซตเดียวเลยก็คือไม่มีเซตย่อย choice หนึ่ง choice สองอย่างแรก muzzle นะก็เจ้าเก่าเลยเซมสามสิบห้า Compensated Flash Hider เหมือนเดิมเลยเอา recoil control firing aim stability แล้วก็เวลายิงขึ้น minimap ศัตรูสั้นลง ส่วนที่เสียก็ aim down sight speed แล้วก็ bullet velo อย่างที่ สอง under barrel ก็ตัวนี้ ดี อาร์ ซิก hand stop เอา mobility แล้วก็ handling มา ที่เสียก็ accuracy แล้วก็ aim walking steadiness อย่างที่ สาม ammunition นะฮะก็อันนี้ สี่จุดหก มิลลิเมตร high grain ที่ได้ก็ bullet velo กับ damage range ส่วนที่เสียก็ recoil control ไปนิดนึง อย่างที่ สี่ rear grip ก็เป็นตัวนี้ phantom grip เอา handling มา ส่วนที่เสียก็ flinch resistance แล้วก็อย่างสุดท้าย stock ก็เป็นตัวนี้ Rescue ไนน์ stock ที่ได้ก็ recoil control แล้วก็ mobility บางส่วน ที่เสียก็ flinch resistance แล้วก็ aiming idle sway โอเคมาดู Stat key ของเซตนี้กัน เพิ่มแทบจะทุกอย่างเลยที่บอกว่า all around นะฮะ Recoil Control เสียแค่การคลิก ห้าเปอร์เซ็นต์ เท่านั้นเอง แล้วก็ที่เพิ่มก็ตามภาพเลย Damage Range Recoil Control Mobility อันเนี้ยได้มาโคตรเยอะเลย แล้วก็ Handling เหมือนกัน เยอะมาก เซตนี้คือวิ่งยิงสบายๆ แล้วก็คุม recoil ง่ายด้วย ไปทำหน้าที่ลูกพ่อ Intel Stella แล้วก็หน้าโกดเพิ่มฮวงจุ้ย ไอตอนเล่นแบบไม่ได้แต่งก็ลืม ชามชามเมทัลอยู่ไหนวะ นี่นี่เออ มา Go House เข้ากลางอะ <laughs> โอ้ my god เหมือนเดิมหากำแพงที่จริงใจก่อน ไหนจะต้อง test recoil แล้วยังจะต้องมา test กำแพงอีกว่ากำแพงไหนจริงใจบ้าง อันนี้จริงใจไหมไม่จริงใจ อันนี้จริงใจไหม น่าจะจริงใจแหละ ต้องจริงใจแล้วล่ะเพราะไม่มีที่ test แล้ว เอาแบบไม่คุมนะ เออ นี่แหละกำแพงที่จริงใจ ว้าว pattern recoil ของเซตแรกอ่ะ มันดีดน้อยกว่าแบบไม่แต่งนิดนึง แล้วก็อันนี้แบบคุมนะ แบบคุมแอบรู้สึกว่าก็ยังมีสะบัดอยู่ ไอ Go House นี่ก็ map มาจาก Vanguard นะเนี่ย ไอ map เนี่ยแทบจะจูบกันอีกตัวไม่ไม่พ้นอีก อุ้ยสองตัวรอดมาได้ยังไงวันนี้ เอาตอนมันคิว เฮ้ยเพื่อนตะกี้มันนอนแคปเลยไม่เห็นเหรอวะ <laughs> อ๋อเพื่อนยิงฮออยู่เขาเรียกว่าจิตใจแน่วแน่ เออ จิตใจโฟกัสไปที่จุดมุ่งหมายนะฮะ แต่ก็ควรสังเกตข้างๆบ้าง <laughs> สองตัวอีกแล้ว ระยะไกลก็ยังเอาอะครับน้องๆ งั้นเก็บงานเพื่อนให้ก่อนละกัน อุ้ย เกือบตายแล้วไหมล่ะขยอยมีขยอยมีขยอย เอ้ยมันยอมไม่เก็บงานไหมเนี่ย แทบจูบ เกือบจะจูบ มันไม้ อุ้ย เกือบหลับอีกแล้ว เฮ้ย ใครเนี่ย ใครเนี่ย โอ้โห ยังมีข้างๆมาอีก โอ้มันสไลด์มานัดสุดท้ายเกิดยิงไม่จบ ข้างหลังก็มีแน่ๆ หลังก็มีแน่ๆเพื่อน เออ เออแพ้ไม่เป็นไร ยิงเยอะได้ก็พอ แต่รอบนี้ก็กดไป สามสิบหก ตัว ว้าโอเค เซตสองก็คือเซตเน้น damage range แล้วก็ recoil control ล้วนๆเลย มี สาม อย่างที่เหมือนกับเซตแรกก็คือ Muzzle Ammunition แล้วก็ Stock ส่วนอีก สอง อย่างที่เหลือก็คือ Barrel เป็นตัวนี้ Hound Guard Heavy Barrel เอา Bullet Velo แล้วก็ Damage Range มาและ Aiming Idle Sway ส่วนที่เสียก็ Mobility Speed to Fire Speed แล้วก็ Accuracy ส่วน Under Barrel ก็เปลี่ยนเป็นตัวนี้ F-Tac เอส พี สิบ Angle Grip เอา Horizontal Recoil Aiming Idle Sway แล้วก็ Aim Walking Steadiness ที่เสียก็ Vertical Recoil แล้วก็ Stat Key ของเซตที่ สอง ได้ Damage Range เพิ่มมามากกว่าเซตแรกประมาณ ห้า เมตรนี่ ส่วน Recoil Control Vertical Recoil ได้ สิบสอง ใช่ปะต่างจากเซตแรกที่มันได้ สิบหก แต่ทีนี้เนี่ย เซตสอง มันมี Horizontal Recoil เข้ามาช่วยด้วยทำให้เซตสองคุม recoil ง่ายกว่าเซตแรก แต่ที่เสียเนี่ยก็อย่างที่เห็นเลย Mobility ยกเว้น Movement Speed นะฮะ แล้วก็ Handling ที่อาจจะช้านิดนึง แต่ก็ไม่ได้เป็นปัญหาอยู่แล้ว เพราะเซตนี้เราเน้น Damage Range เหมาะกับเล่นระยะ near mid ถึง mid เลย ใครที่แม่นๆ อาจจะยิงระยะ mid far ยังได้เลย เอาละเหมือนเดิม Interstellar Time Chow Metal อ่ะฮะ หน้าโกดฮงจุ้ยฮงจุ้ย Let's go อ่ะ Hard Point คาราชิ แล้วก็กำแพงที่จริงใจ ตรงนี้พอได้ไหม โอ้ จริงใจป่าวะ โอ้โห สีกำแพงนี่คือดูกลืนไปเลยอ่ะ <laughs> เออ รถนี้ รถนี้ เออ อันเนี้ยจริงใจหน่อย พอได้อยู่แล้วก็แบบคุม แบบไม่คุมอ่ะ Pattern Recoil อาจจะจบสูงกว่าเซตแรกแต่แคบกว่าและคุมง่ายกว่าเซตแรกเยอะเลยนะครับ ให้มันสอดคล้องกับ Damage Range ที่แต่งมา แล้วก็เรื่องหนึ่งที่ผมลืมบอกเลยก็คือเรื่อง Iron Sight ที่มองเคลียร์นี่ มองเคลียร์มากทั้งเซตแรกแล้วก็เซตสองผมเลยไม่ใส่ เพราะมันมองเคลียร์อยู่แล้ว นี่ขาเก้าแปดเหรอ เดี๋ยวเล่นเดี๋ยวเล่นแน่ เอ้ข้างบน เอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวโอ้กันดั้มว่ะ โอ้ยยืนเป็นคู่เลยบ้าเอ้ยเกือบตาย เอ้ยโล่ไอ้นี่เล่นโล่เอาไปก่อนเลยหนึ่ง Semtex เออ รู้แค่ว่าข้างล่างเยอะ ข้างหลังไอ้หนุ่มไม่มองเลย อุ้ยยืนกันซ้อนกันกี่ตัววะน่ะ กันดั้ม เกือบเกือบ เอานึกว่าตัวตะกี้นี้ตายแล้วอ๋อไอตัวที่ตายคือกันดั้มไม่ใช่ไอตัวแดง โอ้มีดักอีกตัว โอ้ยโอ้ยเจ็บเจ็บ อุ้ย เฮ้ยกันดั้มกันดั้ม อุ้ยยิงทะลุควันก็มา เออ อุ้ยเยอะเยอะโอ้โหเกิดกันตรงนั้นน่ะ หนึ่ง สอง reload แป๊บ มา ตอนเนียน กันดั้มอุ้ยมีตัวมีตัว อุ้ยยิงไกลจัด สิบนัดสิบนัดโอ้โหนิดเดียว โอ้โห อืมมาสามสี่ตัว ไม่มีใครยอมใครเลยว่ะเหลือสอง point แตกปิดสวยๆ เออเซตเนี้ยดีจริงเล่นระยะกลางอ่ะก็ยังได้อ่ะแต่ให้ชัวร์ near mid แน่ๆไปแล้วรอบนี้กดไปสี่สิบแปดตัวยังเอาอ่ะคนเล่นเขารู้กัน โอเคนี่แหละปืน Superi สี่สิบหก หรือชื่อจริง CMMG MkG ปืน submachine gun ในซีซั่นสี่ Battle Pass โดยรวมผมถือว่าปืนนี้เป็นปืนที่ดีเลยนะฮะที่เด่นๆเลยก็คือเรื่อง Damage Range บวกที่ว่ายิงสี่นัดตายด้วยมันทำให้ปืนเนี่ย เล่นระยะกลางยังได้เลยถ้า overall ปืนเนี่ยผมให้ near mid ละกันแต่ถ้าสุดจริงๆอ่ะผมให้ mid เลยถึงระยะแรก ที ดี เค อาจจะแพ้พวกปืนยิงห้านัดตายบางปืนแต่ถ้าระยะแบบ near mid หรือ mid เนี่ยปืนนี้อาจจะเป็นอีก choice หนึ่งที่ดีเลยก็ได้นะฮะเพราะอย่างปืนที่ยิงสี่นัดตายถ้ามันเลยสี่สิบเมตรอย่างที่ผมบอกว่า ที ดี เค มันปาไปห้าร้อยแล้วแต่ปืนนี้มันยังอยู่ที่สามร้อยหกสิบ millisecond น้อยปืนนะที่ submachine gun ยิงเลยสี่สิบเมตรแล้ว ที ดี เค ยังพอได้อยู่อะน้อยมากเลย <laughs> อย่างที่บอกว่าปืนซีซั่นสี่เดี๋ยวจะอัพสลับกับ Aftermarket Part ส่วนอีกปืนใหม่ของซีซั่นสี่ที่เป็นปืน Marksman ขวัญใจมหาชน ก็เดี๋ยวได้ดูกันนะฮะคลิปนี้น่ะไปแล้วเจอกันใหม่กันคลิปหน้าวัยรุ่น Going Dark